การ์ตูน Lovely Sakura ตอน ลิขิตมนตราศัตรูที่รัก อี พี ที่หก
ในส่วนการแข่งขันของเรา ทีมไหนที่โยนลูกนิมิตเข้าห่วง เอ้ย ลูกบอลสีทอง เข้าห่วงได้มากที่สุด ทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ เริ่มได้ เฮ้ยเฮ้ยไอองค์ชาย ถึงจะแย่งบอลไปได้ แต่หาวิธีเจ๋งๆทะยานตัวขึ้นไปไม่ได้ มันก็จบเห่หรือเปล่าวะ
น้อย นี่แกใช้ไฟ
<laughs> ขอรับบอลลูกนี้ไปก่อนแล้วนะ
นั่น เอวาน ใช้ไฟทะยานตัวขึ้นไป เหมือนกับหลักการลอยตัวของบอลลูนสินะ
คาร่า ฉันขออะไรอย่างสิ เธออย่าเพิ่งไปตั้งแง่กับดีโอเลยนะ ดีโอน่ะ โตมาไม่ต่างจากเธอหรอก
ที่ว่าไม่ต่างนี่
ถึงแม้จะเป็นองค์ชาย แต่ไม่เคยใช้เวทมนต์ได้ แถมต้องอยู่ท่ามกลางเหล่าขุนนาง เธอคิดว่ามันจะเป็นยังไงล่ะ
<laughs> เบลินต้า ถ้าไอ้ดีโอ มันแพ้สายเลือดชั้นสองนั่นแล้วก็ ฉันจะล้อมันไม่เลิกเลยทีเดียว
นั่นสิ ถ้าแพ้เตาแก๊สผลิตเชื้อไฟพันนั้นน่ะ
ตอนนี้ทีมที่นำคะแนนอยู่คือทีม Blue Bird ครับ ว่าอย่างไงครับ ทีม Red Bird
โถเอ้ย อย่ากดดันนักสิ ผมก็กำลังพยายามอยู่เนี่ย
ของมันเห็นเห็นอยู่แล้วครับ กรรมการว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ
แกเกิดในไร่ขิงหรือไง ขิงมาทั้งสวนเลยนะ
ว้าวผู้มีพลังพิเศษทีมบูเบิร์ตใช้พลังไฟของตัวเองตีวงล้อมเอาไว้
เสร็จกันทั้งที่ฉันเพิ่งทำบอลเข้าห่วงไปได้หนึ่งครั้ง
ฮะด้วยการใช้ไม้กายสิทธิ์แกว่งเหมือนแกว่งดาบนะเหรอ ชัดเจนแล้วครับในตอนนี้ผู้เล่นเอวานโยนเข้าห่วงไปแล้วทีมบูเบิร์ตเป็นฝ่ายชนะ
โถโถก็นึกว่าจะเจ๋ง
เงียบไปเลยนะโจฮัท เฮ้ยอย่างน้อยนายเอวานก็หมดแต่ขิงและภูมิใจพลังตัวเอง จนไม่ได้ทำอะไรรุนแรงกับองค์ชายดีโอแล้วนะ
บางทีที่ดีโอต้องมาซวยแบบนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกสายเลือดชั้นสองที่ไร้ประโยชน์พาซวยก็ได้นะ
อ้าวเฮ้ยถึงจะเป็นพวกขุนนางก็เถอะหัดแปรงฟันให้สะอาดหมาในปากมันจะได้สดชื่น
อ้าวอ้าวหรือไม่จริงคนของฉันเพิ่งมาบอกว่ายายนี่อยู่ใกล้ใครเขาก็ตุยหมดไม่ใช่หรือไง
โถ่เว้ยไม่ไหวแล้ว
อย่านะเอวานหยุดเดี๋ยวนี้
อะไรกันน่ะทั้งๆที่เมื่อกี้สนามมันแทบเต็มไปด้วยไฟ
โถคาร่าทั้งๆที่เธอน้ำตาอาบหน้าแบบเนี้ย
ลูกขอตัวก่อนนะครับท่านพ่อท่านแม่
บังอาจคิดจะใช้พลังพิเศษกับขุนนางอย่างพวกฉันเหรอ
พอได้แล้วนะเบลินต้าโจฮัท
ว้าวว้าวหล่อนก็แค่เครื่องมือของแกไม่ใช่หรือไงหรือว่าจะพิเศษกว่านั้น
ฉันบอกได้แค่ว่าอย่ามาว่าคาร่าให้ฉันได้ยินอีกเป็นครั้งที่สอง
ดีโอเป็นคนใจร้อนก็จริงแต่ฉันเพิ่งเคยเห็นเขาโกรธจัดขนาดนี้ก็วันนี้
เอาเถอะก็ไม่เลวไอ้องค์ชาย
คาร่าอย่าไปเก็บคำพูดของสองคนนั้นมาใส่ใจเลยนะขนาดฉันมันยังดูถูกกันเลย จากการที่ฉันไร้พรสวรรค์ด้านเวทมนต์ฉันก็โดนพวกขุนนางแล้วก็ลูกของเหล่าขุนนางบูลลี่แทบทุกวัน ฉันก็เลยลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองฉันซ้อมดาบอยู่บ่อยๆซ้อมจนบางครั้งก็เจ็บป่วย อย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งที่ฉันทำได้ดีทดแทนสิ่งนั้น ขอบคุณนะแล้วก็ขอโทษที่ฉันตั้งแง่ตั้งกำแพงกับนายน่ะ ในอดีตของคาร่าฉันก็ไม่ค่อยรู้นักหรอก แต่อยากให้คาร่าเชื่อว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอนะ
คาคาร่า เอ้า อยู่กับไอ้หมอนี่งั้นเหรอ ทำไมฉันถึงได้รู้สึกไม่ชอบใจชอบกล
ให้ตายสิ รองประธานสุดน่ารักอย่างฉัน นอกจากจะโดนเพื่อนทิ้งแล้ว ยังโดนเพื่อนเหวี่ยงงานมาให้ทำ ไม่นะ แม่มดดอนหน้าตกไม้กวาด เอ้า แม่มดดอนหน้าคือใคร เฮ้ย ช่างก่อน อ้าว โทษที พอดีฉันมาอ่านอะไรบางอย่าง ก็เลยใช้ไฟจากไม้กายสิทธิ์ เคซี่คุง อย่าทำแบบนี้อีกนะ รองประธานคาซุมิเพิ่งเสียขวัญจากการที่โดนเพื่อนทิ้งมาหยกๆ ทิ้งยังไม่พอนะ ยังมอบงานสำรวจตอนกลางคืนอันแสนวังเวงให้ฉันด้วย มันใกล้เวลาเข้าหอนอนแล้ว เคซี่คุงมาอ่านอะไรเนี่ย อ๋อ พอดีรู้สึกข้องใจนิดหน่อย เกี่ยวกับเรื่องคาร่าน่ะ ฉันพยายามหาหนังสือ เนื้อหาเกี่ยวกับพลังพิเศษแอบแฝงอะไรพวกนี้ โถโถ ฉันเข้าใจความรู้สึกของเด็กคนนั้นนะ ท่ามกลางการบูลลี่ หล่อนก็คงจะเศร้า ส่วนฉันน่ะ ก็เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ท่ามกลางเพื่อนๆเหมือนกันน่ะ เอ๋ เคซี่คุง ที่ปลิวมานี่มันรูป อ๋อ นั่นท่านแวมไพร์คามิน บรรพบุรุษของเราน่ะ เอ๊ะ นับญาติยังไงนะ หลายรุ่นแล้ว ว้าว ช่าง smart handsome ซะไม่มี เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมอะ หืม อ่า ใช่ แบบนี้รองประธานคาซุมิขอสมัครเป็น เอฟ ซี
ฮ่าฮ่าฮ่าชิวโถเอ้ย เป็นแวมไพร์รูปหล่อนี่มันช่างลำบากจริงๆเลย คามิน
ว้าว คุณคามิน ที่หลายๆคนคิดถึงค่ะ เรื่องนี้ดูย้อนหลังได้ใน playlist ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ ถ้าใช่ก็ฝาก Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ